สำคัญที่เป็นเรื่องของของเด็กเรื่องของเอ่อ การล่วงละเมิดทางเพศนะครับนะซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ทำงานร่วมกับมูลนิธิปวีณามาโดยตลอดนะครับนะซึ่งผมเองเนี่ยก็ต้องเรียนตรงว่าวันนี้ตำรวจเราเนี่ย ทำงานไม่ไหวหรอกครับถ้าเราไม่อาศัย ภาคประชาสังคมแบบแบบท่านปวีณาซึ่งเอาข้อมูลส่งต่อให้เราตลอดนะครับแล้วก็แถมก็ยังประสานกับหน่วยทหารแล้วก็ข้ามไปช่วย ผู้ที่ถูกกระทำนะครับเป็นเหยื่อทั้งเหยื่อค้ามนุษย์นะครับนะเอากลับมาส่งให้เราดำเนินคดีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ร่วมกันนะทั้งผมทั้ง ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์นะครับนะผู้ผู้กำกับการกองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์นะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนแล้ววันนี้ก็มีน้องๆนักเรียนในร้อยตำรวจนะครับอันนี้เป็นปี ปีสามปีปีสามนะฮะ รุ่นเจ็ดสิบแปดนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมาฝึกงานด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้การสอบสวนเนี่ยครับก็ต้องเรียกว่าการสอบสวน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาพื้นฐานเนี่ยเราเรียนกันอยู่แล้วแต่ว่าการสอบสวนคดีความผิดฐานค้ามนุษย์การสอบสวนคดีความผิดเรื่องภาคประมงเป็นการสอบสวนที่ต้องอาศัยความชำนาญการเขาเรียกว่าคดีชำนาญพิเศษนะครับนะต้องอาศัยความชำนาญเป็นการเฉพาะเพราะฉะนั้นวันนี้การเรียนรู้ของนักเรียนร้อยตำรวจต้องเรียนแบบเยอรมันนะครับก็คือเรียนภาคทฤษฎีแล้วต้องออกมาทำงานต้องออกมาฝึกปฏิบัติงานนะครับนะเพราะฉะนั้นผมเองก็ไปดูงานที่เยอรมันมานะครับนะก็เอามาถ่ายทอดให้กับนักเรียนร้อยนะครับก็เป็นการเรียนทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติโดยเน้นภาคปฏิบัติให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดขออนุญาตเรียนเชิญพี่ปิ๊กครับ
ทำงานหนักหน่วงมาก แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ที่ท่าน ได้กรุณาวันนี้ก็นัดนัดหมายมาวันนี้นะ จริงๆแล้วท่านมีภารกิจที่เยอะมากๆเลยนะ เอ่อนั่นก็ต้องขอขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้ เคสที่เรานำมาเนี่ย ก็เป็นจะเป็นเคส ที่ถูกหลอกค้าประเวณีค้ามนุษย์สี่รายนะคะ สี่รายนี้ก็คือมาจากบาเรนหนึ่งราย น้องก็อายุเพียง ยี่สิบสอง ประมาณนั้น ส่วน ดูไบนี่สามรายด้วยกันนะคะ ซึ่ง จริงๆขณะนี้เนี่ยเป็นที่น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่า ช่วงก่อนนั้นนะบาเรนก็ ติดอันดับหนึ่งที่ถูก คนไทยถูกหลอกไปค้ามนุษย์ค้าประเวณีนะ ตอนนี้ขณะนี้กลายเป็นดูไบแซงหน้าบาเรนไปแล้วนะคะ มีสถิติที่สูงที่คนไทยถูกหลอกไปนะคะ แล้วเขาก็ ทางมูลนิธิปวีณาก็ได้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศ อธิบดีกรมการกงสุลท่านอธิบดีรุตนะคะ ก็สามารถที่จะนำกำลังตำรวจของ บาเรนนะคะ เข้าไปทลายนะคะ ที่ น้องถูกกักขังนะคะ ให้ออกมาแล้วก็ได้กลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ในส่วนของบาเรนนะอันนั้นนะคะลำบากหนักหนาสาหัสนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง น้องก็โดนทำร้ายด้วยนะคะมีน้องโดนบุหรี่จี้หน้าอะไรต่างๆเนี่ยคือคนที่ไปเที่ยวอะค่ะ คนที่ไปเที่ยวเอ่อเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สี่รายนะคะก็ยังมี ในส่วนของ ญาติวันนี้ตัวแทนญาตินะคะที่เขามาร้องทุกข์กับมูลนิธิปวีณาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่รายด้วยกันนะคะก็จะเป็นพวกที่ถูกบังคับหลอกคนไทยก็เลยวันนี้ ทราบว่าท่านรองผบตรเนี่ยกำลัง นะคะจะเข้าไปช่วยทางด้านเมียนมาบ้างแล้วนะก็เลยส่งเรื่องมานะคะตัวอย่างตัวแทน เขาก็มานะเป็นญาติของผู้เสียหายนะคะและเราก็ส่งเรื่องเอกสารให้รองผบตรทั้งหมดนะคะยี่สิบสี่รายที่เขาขอความช่วยเหลือตรงนี้ด้วยนะคะค่ะ คือหลอกไปทำงานการหลอกเนี่ยก็คือสมัครงานอย่างดีเลยนะเหมือนกับไป ทำงานถูกต้องตามกฎหมายมีใบสมัครมีกรอกประวัติอะไรต่างๆส่งเงินส่งส่งตั๋วเครื่องบินให้ไปพอไปถึงปั๊บจับเลยค่ะให้เข้าไปบังคับ ให้ไปบังคับคนไทยลงทุนนะเทรดหุ้นคริปโตอะไรต่างๆถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กินข้าวไม่อะไรต่างๆบังคับต่างๆนานา ซึ่งเขาก็ร้องขอความช่วยเหลือตอนนี้ อยู่ที่เล้าไก่ นะคะเราเนี่ย ก็คือเอ่อคุณแม่ของผู้หญิงไทยนะคะน้องอายุเพียงยี่สิบสาม ไปทำงานญี่ปุ่นก็ตั้งใจไปทำ พี อาร์ นะคะพอไปถึงเนี่ยคุณแม่ก็ติดต่อได้ นะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วนะสิงหาคมพอหลังจากสองวันผ่านมานะคะติดต่อไม่ได้นะคะแล้วพอวันที่สิบหกสิงหาก็ปรากฏว่ามี ทางสถานทูตแจ้งมาว่าลูกเสียชีวิตแล้วนะคะซึ่งคุณแม่ก็ตกใจเอกสารทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวส่งให้ท่านท่านรองผบตร ค่ะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ เเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยเหมือนกับตกตกตึกเสียชีวิตแต่คุณแม่เขาก็ ยัง ไม่ไม่แน่ชัดว่าใครเป็นคน ที่บงการหรือให้น้องเขาเนี่ยต้องเสียชีวิตเรา อันนี้อันนี้อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่แตกละเอียดนะคะอีกอีกอันหนึ่งใช้ได้
เดี๋ยวผมไปดู ครับเดี๋ยวถึงรายละเอียดเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูว่าเขาพูดอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
ก็น้องๆเรียนร้อยก็ดูไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวผู้กำกับสองก็รับนี้ไปนะอ่าผู้กำกับสองรับแล้วก็เดี๋ยวเร่งขยายผล ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับนะส่วนที่อยู่ต่างประเทศนะถ้า หาชื่ออะไรได้แล้วก็ออกหมายจับนะเดี๋ยวทำเป็นหมายแดงนะครับก็อย่างนี้นะครับผมต้องเรียนว่าสถานการณ์ปัญหาการหลอกลวงการค้ามนุษย์ก็ต้องฝากถึงคนไทยในประเทศไทยนะครับนะวันนี้ยังมีคนไทยที่หลงเชื่ออยู่นะครับก็ผมเองเนี่ยก็ต้องเรียนว่าสมัยเป็นผู้กำกับแบบน้องๆเนี่ยนะครับผมเดินทางไปช่วย ถึงบาเรนถึงดูไบนะครับมาหลายรอบแล้วนะครับก็เข้าใจสถานการณ์นะครับนะแล้วก็ลำบากยากเย็นแสนเข็ญนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องฝากถึงคนไทยในแผ่นดินไทยนะครับนะว่าการที่ท่าน เห็นโซเชียลมีเดียเห็น เฟซบุ๊ก ต่างๆว่ามีการรับสมัครทำงานในต่างแดนเนี่ยขอให้ท่านอย่าเพิ่งไปให้ท่านตรวจสอบกับกรมการจัดหางานก่อนนะครับนะแล้วท่านจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเวลาท่านไปแล้วเนี่ยนะครับท่านเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับนะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นนะครับนะถึงขนาดมีการสมัยก่อนเด็กๆเป็นผู้กำกับเนี่ยครับตอนไปช่วยเนี่ยถึงขนาดตัดแขนตัดขานะเพราะว่ามันมีแก๊งยากุซ่าอยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างดูไบเนี่ยสมัยก่อนตอนไปช่วยเนี่ยกว่าจะออกมาได้เนี่ยมือเท้าเนี่ยนะครับกว่าเขาจะวิ่งหนีออกมาได้เนี่ยมือเท้าเนี่ยนะ มือเท้าเนี่ยพองหมดเพราะอะไรครับเพราะมันร้อนนะครับนะเพราะมันร้อนมากนะครับอันนี้จากประสบการณ์ที่ไปทำงานมานะครับเอ่อก็ต้องกราบขอบคุณท่านปวีณานะครับเพราะว่าการช่วยเหลือแบบนี้เป็นเรื่องที่ยากนะครับซึ่งสมัยก่อนเด็กๆผมทำมานะครับก็ต้องประสานข้อมูลกับกองคุ้มครองผลประโยชน์คนไทยในต่างแดนนะสังกัด กรมการกงสุล นะครับแล้วต้องอาศัย สถานทูตไทยประจำที่นั่นเนี่ยประสานตำรวจนะเข้าไปทำการช่วยเหลือซึ่งลำบากนะครับผมก็ต้องฝากเตือนประชาชนนะครับว่าขอให้ท่านอย่าเพิ่งไปนะครับนะงานที่มีผลตอบแทนสูงๆนั้นไม่มีอยู่จริงพอท่านไปนะครับนะเขาจะสิ่งแรกที่ทำนะคือยึดพาสปอร์ต แล้วจับขังเลย นะครับนะแล้วก็ตามรูปแบบนะที่ต้องการจะให้เป็นนะเช่นให้รับแขกนะวันหนึ่งสิบลายสิบสองลายสิบห้าลาย นะครับนะแล้วก็เงินก็ไม่ได้นะเพราะเขาจะบอกเลยว่าเอ่อเงินเนี่ยเอ่อพอไปถึงท่านต้องรับสภาพหนี้ นะครับอันนี้ pattern จะเป็นอย่างนี้ นะครับท่านเดินทางไปดูไบไปบาเรน การเดินทางท่านมาฟรีท่านต้องรับสภาพหนี้สภาพหนี้ท่านเนี่ยแปดแสน นะครับนะแล้วท่านต้องเอ่อ ทำงานใช้หนี้ นะเอ่อเขาก็จะให้เอาเงินเนี่ยส่งได้แค่พ่อแม่เพราะเขารู้ว่าคนไทยเนี่ยรักพ่อแม่ นะคนไทยก็ มาแล้วก็ต้องทำนะเพราะมันถูกกักขังนะครับสภาพบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเอ่อสมัยผมเป็นผู้กำกับเมื่อสามสิบปีที่แล้วนะเป็นยังไงวันนี้ก็เป็นเหมือนเดิม นะครับท่านจะเห็นนะครับว่ารูปแบบน้องๆเนี่ยเอ่อนะครับผมนี่เข้าใจหัวอกเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกระบวนการเหล่านี้นะครับเมื่อเราได้มาแล้วเราจะขยายผลย้อนหลังทั้งหมดนะครับเดี๋ยวฝากผู้กำกับกับพนักงานสอบสวนนะเอ่อนะครับแดงเนี่ยนะครับนะสุดท้ายอย่างเมื่อวานเนี่ยเกาหลีก็เพิ่งจับได้ นะครับเอ่ ผมสั่งให้ผู้การศูนย์สืบภาคสองเนี่ยบินไปเอาตัวแล้วให้ลูกน้องไปเอาตัวนะครับก็เป็นเรื่องค้ามนุษย์นะเห็นไหมครับพอออกหมายแดงทิ้งเอาไว้เกาหลีจับได้แล้วนะไปทำงานอยู่ในไร่ นะครับนะก็ไปทำงานเก็บผลไม้บ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าคนไทยไปมันไม่มีสภาพทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง ต้องหนีไปนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่ท่านได้ทำงานอย่างจริงจังแล้วก็สามารถจับกุมผู้กระทำความผิดมา ได้รับบทลงโทษนะคะทุกคนนะแล้วก็ไม่ว่าจะไม่ใช่เคสนี้นะเคสก่อนๆหน้านี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมท่านและทีมงานนะคะของท่านด้วยความจริงใจนะคะที่สามารถทำงานร่วมช่วยเหลือสังคมได้อย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ ต้องการตำรวจอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะช่วยเหลือนะคะประชาชนนะคะแล้วก็วันนี้น้องๆก็มารับนโยบายจากนะท่านรองสุรเชษฐ์นะคะซึ่งเป็นพี่เป็นต้นแบบที่ดีนะแล้วเราก็ต้องดำเนินการตามรอยพี่นะคะที่จะเห็นว่าการทำงานนะคะไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบใช่ไหมแต่ว่าท่านทำงานมาตลอดชีวิตเนี่ยด้วยความหนักนะคะแล้วก็เพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์ที่แท้จริงนะก็ต้องขอขอบคุณ
เดี๋ยวผมทำให้เต็มที่นะแต่สำคัญคือเอ่อเอ่อหนูไม่ต้องไปอายนะนะครับเราเรามาวันนี้เรามาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเราเองนะครับถ้าเราถ้าถ้าเราไปอายนะเราจะไม่ได้ความเป็นธรรมคืนนะครับนะเมื่อเราเมื่อเราถูกรังแกถูกกระทำเราต้อง เอาสิทธิ์ของเราคืนมานะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาทั้งเงินเยียวยาค่าสินไหมคือการทำงานเนี่ยมันไม่ใช่การแค่จับกลุ่มเพราะเพราะจับกลุ่มอย่างเดียวมันไม่ได้อะไรนะครับนะต้องเอาเอ่อเอาค่าสินไหมเงินเยียวยานะที่เป็นสิทธิ์ของน้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเร่งเอามาให้ทั้งหมดนะครับนะแต่ต้องตั้งต้นคดีที่ท่านเห็นก่อนนะเพราะฉะนั้นในส่วนของคุณแม่ก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะครับวันนี้เราเรา เราเสียลูกไปแล้วแต่ผมเนี่ยจะเอาความยุติธรรมมาคืนให้นะครับนะโดยการดำเนินคดีให้ได้นะครับนะถึงแม้อยู่ต่างประเทศก็ต้องดำเนินคดีนะครับนะ ในพวกดูไบบาเรนเนี่ยผมไปมาหมดแล้วสมัยเด็กนะครับนะก็ไปช่วยแบบนี้แบบที่พี่ทำเนี่ยแหละนะครับ นะ